จับตาอสังหาภาคใต้นะครับ ปีนี้ยังคงเติบโตสวนเทรนด์อย่างต่อเนื่อง ทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองรองนั้นเนี่ยก็มาแรงไม่แพ้กันเลย จังหวัดไหนกำลังเติบโตจะกลายเป็นภูเก็ตแห่งใหม่ในอนาคต ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่บ่งบอกมาแล้วนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับผมปงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิชจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์อสังหาในภาคใต้นะครับที่ถือว่าเป็นภาคที่มีการฟื้นตัวอย่างมามืดมากที่สุดในปีนี้ และต้องบอกได้เลยว่าสถานะณปัจจุบันของภาคใต้นั้นเนี่ยพูดได้เต็มปากแล้วว่าผลกระทบจากวิกฤตโควิดนั้นเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับแถมอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนั้นก็ต้องบอกว่าภาคใต้เป็นภาคที่มี character การเติบโตนั้นสอดคล้องกับเทรนด์ความไม่แน่นอนของโลกในทศวรรษนี้อย่างมากอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดใหญ่ทั้งภูเก็ตแล้วก็สงขลานะครับสำหรับสงขลานั้นก็คือตัวของหาดใหญ่นั่นแหละที่ถือว่าเป็น world destination ในการรองรับการอพยพหนีภัยสงครามเข้ามาของบรรดาเศรษฐีทั่วโลกนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึง2จังหวัดใหญ่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าจะมาเจาะลึกกันในจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นเมืองรองแต่ว่ามีการเติบโตอย่างม้ามืดมากที่สุดนะครับนั่นก็คือจังหวัดกระบี่ที่ถือว่าเป็นอีกเมืองที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นรู้จักกันดีนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สะท้อนออกมาในตัวเลขอีกด้วยนะครับในปีนี้เนี่ยปี 2568 นี่แหละครับในไตรมาสแรกนั้นกระบี่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาถึง 1.76 ล้านคนนะครับและยังติดอันดับ top 5 จังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดในประเทศอีกด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมแบรนด์ระดับประเทศมากมายรวมถึงระดับโลกอย่างทางบันยันทรีนั้นเนี่ยก็เข้ามาลงทุนในจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงการคาดการณ์ว่ากระบี่นั้นจะมีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวแถมนอกจากการจับตาของบริษัทเอกชนนะครับการเข้ามาลงทุนมากมายแล้วเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานของทางภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับในกระบี่นั้นก็มีแผนที่จะขยายสนามบินกระบี่เฟสใหม่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถรองรับผู้โดยสารต่อปีได้ถึง 8 ล้านคนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะครับว่าแผนระยะยาวของทั้ง ผู้เล่นรายใหญ่แล้วก็รัฐบาลนั้นเนี่ยก็จะยกระดับให้จังหวัดกระบี่นั้นเนี่ยเติบโตจากพื้นที่ของท้องถิ่นไปสู่หับท่องเที่ยวของสากล ให้สมกับความเป็น global destination นั่นแหละครับที่บรรดาที่พักอาศัยต่างๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์ที่นี่ก็จะตอบโจทย์ผู้ที่มาพักอาศัยในระยะยาว นักลงทุนเรื่องของธุรกิจบริการอะไรต่างๆ จะมาสร้างดีลจะมาพักผ่อนอะไรเนี่ยก็ให้มันเกิดขึ้นในกระบี่กันได้อย่างสะดวกสบาย แต่ถึงแม้จะมีเทรนด์การพัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากมายในช่วงปีหลังๆ มากขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเทียบราคาของที่ดินในกระบี่กับจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการเติบโตอะไรมันสุกงอมไปอย่างมากแล้ว ก็ต้องบอกว่าราคาที่ดินของกระบี่นั้นเนี่ยยังคงตามหลังภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ 5-10 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ของหาดป่าตองในจังหวัดภูเก็ตนั้นทะยานขึ้นไปแตะถึงระดับไร่ละ 350 ล้านนะครับ แต่ว่ากลับกันนะครับในพื้นที่บริเวณชายหาดของกระบี่นั้นเนี่ยยังคงซื้อขายกันที่ประมาณ450 ล้านนะครับก็คือยังไม่ได้พุ่งขึ้นไปถึง100 ล้านแบบที่ภูเก็ตเป็นในตอนนี้ เพราะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นถึง stage การเติบโตที่มันต่างกันนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยกระบี่อาจจะอยู่แค่ช่วงเริ่มต้นของ S curve เท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้การลงทุนในกระบี่ไม่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเติบโตตลอดใน 5 ปีที่ผ่านมานั้นที่ดินในกระบี่นั้นเฉลี่ยเติบโตอยู่ถึง 44%นะครับ ซึ่งแซงภูเก็ตที่อยู่เพียงแค่ 30%เท่านั้น ซึ่งอัตราการเติบโต 44%ใน 5 ปีนั้นเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะสูงสุดในประเทศแล้วนะครับ ก็คือใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครเลยที่อยู่ที่ 48%ซึ่งบริเวณที่ถือเป็นทำเลทองมากที่สุดของกระบี่นั้นเนี่ยก็จะแบ่งอยู่ที่ราวๆ3โซนด้วยกันนะครับ ซึ่งโซนหลักเลยที่มีการเติบโตขึ้นอย่างมากเลยก็คือในบริเวณของอ่าวนางแล้วก็เกาะพีพีนะครับที่ได้ทำสถิติเติบโตถึง 20%ในปีเดียวมาแล้ว เพราะในโซนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ ตรงนี้นี่แหละที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ถือว่ารายล้อมด้วยท่าเรือหลัก แล้วก็แหล่งดำน้ำชื่อดังรวมถึงการเติบโตของโรงแรมหรูต่างๆ ซึ่งเจ้าการเติบโตนี้เนี่ยบวกกับเทรนด์ใหญ่นะครับที่มีการหลั่งไหลเข้ามาของชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนั้น มันก็เลยทำให้จุดที่เป็น World Destination เนี่ยนอกจากตัวของเกาะพีพีนั้นเนี่ยก็เลยขยายกลายเป็นเรื่องราวของกระบี่ทั้งจังหวัดนั่นเองนำมาสู่โซนการเติบโตต่อมานะครับนั่นก็คือพื้นที่ในเมืองของจังหวัดกระบี่นะครับในบริเวณถนนอุตรกิจไปจนถึงเพชรเกษมนะครับซึ่งถือว่าเป็นทำเลกลางเมืองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยราคาประเมินของที่ดินนั้นทะลุ 72,500 บาทต่อตารางวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้คือราคาประเมินนะเพราะว่าที่ซื้อขายกันจริงๆนั้นเนี่ยตามข้อมูลที่รายงานในหลายๆเว็บไซต์นั้นก็บอกว่าเขาซื้อขายกันจริงๆนั้นสูงกว่าประเมินประมาณ 3 เท่านะครับซึ่ง character ของโซนเมืองกระบี่นั้นเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันก็เป็นแหล่งศูนย์รวมของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับแล้วก็ศูนย์การค้า และล่าสุดที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือโครงการ Mixed Use ของเซ็นทรัลนะครับที่ณปัจจุบันนั้นเนี่ยเซ็นทรัลกระบี่ยังคงปิดปรับปรุงอยู่นะครับซึ่งจะเปิดในช่วงตุลาคมของปีนี้นี่แหละครับที่พวกเขานั้นเนี่ยก็ทุ่มทุนกว่า 15,000 ล้านนะครับในการพลิกโฉมจากเซ็นทรัลที่เหมือนเป็นเซ็นทรัลประจำเมืองเซ็นทรัลท้องถิ่นให้กลายเป็น mixed use แห่งใหม่นะครับที่จะเจาะกลุ่มกำลังซื้อสูงโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยนะครับว่า action ของทางรายใหญ่ต่างๆ นั้นเนี่ยก็สอดคล้องกันไปหมด ทั้งทางรัฐที่ยกระดับเรื่องของสนามบินนานาชาตินะครับส่วนทางเซ็นทรัลนั้นเนี่ยก็พลิกโฉมเพื่อรองรับต่างชาติโดยเฉพาะ ที่นี้นอกจากโซนชื่อดังในโซนอ่าวนางเกาะพีพีแล้วก็ในโซนเมืองกระบี่นั้นเนี่ยอีกหนึ่งทำเลที่น่าจับตามากๆนะครับก็คือในส่วนของเกาะลันตานะครับที่อันนี้เนี่ยราคาที่ดินโดยเฉลี่ยก็ยังต่ำกว่าอ่าวนางอยู่ที่ราวๆ 30% นะครับแต่ว่าหลังๆนั้นเนี่ยเริ่มเห็นเทรนด์การเข้ามาของเม็ดเงินลงทุนต่างชาตินะครับรวมถึงในอนาคตนั้นเนี่ยก็ยังมีแผนการสร้างสนามบินแห่งที่ 2 อีกด้วย ฉะนั้นใครที่กำลังกะเก็งราคาที่ดินแบบยาวๆเลยนั้นเนี่ยก็อย่ามองข้ามในบริเวณเกาะลันตาเป็นอันขาดนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนั้นเนี่ยการเติบโตของอสังหาในภาคใต้นั้น นอกจากคุณจะโฟกัสภูเก็ตและหาดใหญ่ที่ตอนนี้นั้นเนี่ยบรรดา developer นั้นได้โถมเงินเข้าไปพัฒนาจำนวนมากนะครับทำให้บางทีในช่วงหลังๆนั้นถึงแม้ว่า demand การซื้อจะยังสูงนะครับแต่ว่าการเติบโตขึ้นมาของ supply นั้นทำให้ยอดขายอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะเติบโตแบบชะลอตัวลงนะครับเริ่มเปลี่ยนจากตลาดซื้อเป็นตลาดขาย แต่ว่าสำหรับพื้นที่ของกระบี่นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าการเติบโตจะแค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับตอนนี้ยังคงเป็น character ของตลาดผู้ซื้ออยู่ ฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นช่องว่างสำหรับนักลงทุนรายใหม่ที่อยากจะเข้าซื้อสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต แต่ว่าราคายังไม่แพงเกินไป ยังมีความสมเหตุสมผลอยู่ก็กระบี่ก็อาจจะเป็นโอกาสครั้งใหม่สำหรับคุณนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดข้อมูลพูดไม่ครบตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ยิ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นั้นเนี่ยที่ถ้าตามศักดิ์ถึงแม้จะเป็นเมืองรองนะครับ แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆ นั้นเนี่ยก็มีชื่อเสียงมีประวัติศาสตร์เป็นแหล่งที่ต่างชาติรู้จักมาอย่างยาวนานนะครับ ฉะนั้นหลายท่านที่รู้จริงอยากจะเพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลตรงไหนนั้นก็จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนท่านอื่นๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เต็มที่เลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเรียนลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับล่าสุดมีสัมมนาเปิดใหม่ครับเพิ่มมูลค่าอสังหาแนวราบสำหรับคนชอบค่าเช่าสูงๆเรียนกันช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็ใครสนใจรายละเอียดก็สามารถทักไปสอบถามกันที่ Line @Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับ เจอกันในคลิปหน้าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ